วันนี้เราก็จะมาวาดลายหางไหลกันนะครับ ลายหางไหลนะครับก็คือส่วนประกอบของยอดลายกนกสามตัวนะครับ ก็ในสมัยก่อนนะครับโดยช่างไทยสมัยก่อน ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหางของสัตว์นะครับจำพวกงูและเปลวเพลิงนะครับ ลักษณะนะครับรูปร่างคล้ายๆหางไหลนะครับ โดยหางจะอ้วนๆนะครับ ส่วนปลายจะเรียวแหลม มาถึงวิธีการในการวาดนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ วาดสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มีความสูง สอง นิ้วนะครับความกว้าง หนึ่ง นิ้วนะครับ ในอัตราส่วนก็หนึ่งส่วนสองนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็เขียนเส้นโค้งนะครับ ลักษณะคล้ายๆเป็นวงเล็บเปิดนะครับ สามเส้นนะครับ จาก ด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็เขียนวงเล็บปิดนะครับ จาก บนลงล่างนะครับ ขวามือนะครับ สามเส้นเหมือนกันครับ จากนั้นนะครับก็วาดเส้นโค้งเชื่อมนะครับ วงเล็บเปิดเข้าด้วยกันนะครับ จากล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ จะให้เส้นมีลักษณะที่เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และลากเส้นเชื่อมนะครับ วงเล็บปิดนะครับ จากบนลงมาด้านล่างนะครับ อันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฝึกวาดในรูปที่สองนะครับ เหมือนเดิมเลยครับใช้ขั้นตอนเขียนวงเล็บเปิดนะครับสาม เส้นครับ แล้วก็เขียนวงเล็บปิดนะครับสามเส้นเหมือนกันนะครับ จากบนลงมาล่างครับ แล้วก็ใช้เส้นโค้งนะครับ ในการเชื่อมระหว่างวงเล็บเปิดเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็มาใช้เส้นโค้งครับ เชื่อมวงเล็บปิดนะครับ อันนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนในการตัดเส้นนะครับ ก็ใช้ปากกาเมจิกธรรมดาครับ ตัดเส้นนะครับ ก็ลากจากเส้นด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ ลากขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตวัดลงมานะครับ จากเส้นดินสอที่เราวาดไปตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ลายหางไหลที่สวยงามนะครับ หางของลายนะครับ จะสะบัดลายครับ พลิ้วไหวอ่อนช้อยและก็สวยงามนะครับ